แต่ทางไก่มา เผื่อต่อไปข้างหน้าคุณต้องการจะถามอะไรเขาก็ถามได้ และใช้เครื่องฟักเครื่องคัดเพศของญี่ปุ่น ซึ่งเครื่องคัดเพศเหล่านี้นะมีหลอดสำหรับแยงไปในทวารของลูกไก่ตัวเมีย แล้วมีแสงสว่างส่อง เราจะเห็น ถ้าเป็นลูกไก่ตัวผู้เราก็จะเห็นลูกอัณฑะ ถ้าเป็นลูกไก่ตัวเมียเราก็จะเห็นรังไข่ เราก็จะรู้ได้ว่าไหนเป็นผู้ตัวผู้ตัวเมียได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เครื่องฟักของญี่ปุ่นครับยี่ห้อเมตาฮอน มีความจุ เครื่องละ หมื่นห้าพัน ฟอง ก็รู้สึกว่าเครื่องเมตาฮอนนี่ก็ฟักออกดี เท่าๆกับเครื่องของฝรั่ง และราคาถูกกว่า ส่วนเครื่องกกเราก็ใช้เครื่องแบบตั้งเป็นชั้นๆเป็นตับเรียกว่าเครื่องกกตับตับหนึ่งมีสามชั้น แล้วเครื่องกกนี้ก็แบ่งออกเป็นสามตอนตอนหนึ่งก็สำหรับลูกไก่อายุในเดือนหนึ่ง ตอนสองก็ระหว่างเดือนหนึ่งถึง สามเดือนตอนสามก็สามเดือน ไปถึงสี่เดือนเศษ แล้วเราก็เอาไปเข้ากรง การเลี้ยงลูกไก่ที่นี่ไม่ได้ลงดินเลย จากเครื่องฟักก็ไปเครื่องกกจากเครื่องกกก็ไปกรงไข่จากโครงไก่ก็ จากโครงไข่ก็คัดขายเป็นไก่แกงไปเลย
ผมอยากจะไปชมกิจการ
เชิญครับคุณไปชมได้แล้วก็คุณจะ
ตู้ฟักญี่ปุ่น ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบซึ่ง เมื่อ ไข่เข้าในตู้ฟักนี้ ครบสิบแปดวัน ก็จะเปิด ออกมา ย้ายไปอีกตู้หนึ่ง หมุนเสร็จแล้วก็ เข้าในตู้นี้อีกทีหนึ่ง นี่ลูกเจี๊ยบ กำลังจะเจี๊ยบออกมาบ้างแล้ว